วันนี้เวลา 16:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุวรรณดาราราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดสุวรรณดาราราม เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ริมป้อมเพชร เดิมชื่อว่าวัดทอง ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะวัดทั้งหมด จึงถือว่าเป็นวัดประจำราชวงศ์จักรี ลักษณะสถาปัตยกรรมของวัด ตัวโบสถ์จะตกท้องช้าง ทำให้คล้ายท้องเรือสำเภา ซึ่งเป็นการเปรียบพระพุทธศาสนาดั่งนาวาธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์สมัยอยุธยา ภายในวัดมีจิตรกรรมฝาผนังรูปยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ต้นฉบับที่เคยเห็นกันในหนังสือเรียน วาดโดยพระยาอนุศาสตร์จิตรกร จิตรกรเอกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ด้านบนของผนังภายในพระอุโบสถ รายล้อมไปด้วยภาพเทพพนมนับร้อยองค์ลอยอยู่ในวิมานที่มีขนาดลดหลั่นกันตามระยะใกล้ไกลตามลักษณะของทัศนียภาพแบบตะวันตกที่เคยมีการวาดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ส่วนด้านล่างของผนังเป็นภาพเรื่องราวของมหาเวสสันดรชาดกและสุวรรณสามชาดก ปัจจุบันมีพระเมธีวชิรธาดาเป็นเจ้าอาวาสวัดสุวรรณดาราราม มีพระสงฆ์จำพรรษา 15 รูป จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังพระวิหาร ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินราชจำลอง เวลา 17:59 น.เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร อำเภอบางปะอินเป็นวัดที่สองพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดนิเวศธรรมประวัติขึ้นเมื่อปี 2419 แล้วเสร็จเมื่อปี 2421 เพื่อเป็นพระอารามสำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปลพระราชฐานไปประทับที่พระราชวังบางปะอิน ปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย พระอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกเลียนแบบโบสถ์คริสต์ภายในประดิษฐานพระพุทธนฤมลทันโมภาสเป็นพระประธาน ที่บริเวณฐานชุกชีสร้างเหมือนที่ตั้งไม้กางเขน ฝาผนังพระอุโบสถด้านหน้าพระประธานมีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 ที่ประดับด้วยกระจกสี ภายในบริเวณวัดยังมีหอพระคันธรราช ประดิษฐานพระคันธรราช พระพุทธรูปยืนปางขอฝน หอพระพุทธศิลา ประดิษฐานพระพุทธศิลาปางนาคปรก ฝีมือช่างขอมอายุนับพันปี ที่อัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรี พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระบรมรูปทรงม้า สุสานสวนหินดิศกุลอนุสรณ์สำหรับประดิษฐานพระอัฐิของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเจ้าจอมมันดาชุ่มในรัชกาลที่ 4 และอัฐิของราชสกุลดิศกุล ต้นพระศรีมหาโพธิ์หน้าพระอุโบสถที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปลูก พระตำหนักสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ประทับขณะทรงผนวชและจำพรรษาที่วัดนี้เมื่อปี 2426 รวมไปถึงกุฏิสงฆ์และหอพระไตรปิฎก โดยหมู่อาคารต่างๆล้วนเป็นศิลปะแบบตะวันตก จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังมณฑลพิธีถวายผ้าป่าหน้าพระอุโบสถ ทรงรับพระไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงพาดผ้าไตรระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าป่า เพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงพระอาราม ทรงวางผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้า พระราชวชิรสารสุธี อเนกมนุญโย เจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติ พิจารณาผ้าป่า ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา 25 รูป สามเณร 147 รูป